เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษายืนตามคำพิพากษาศาลปกครองกลางให้คุณหญิงสุรัตน์สุนทรเวช ภรรยานายสมัครสุนทรเวช อดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นางกาญจนากรชัยลาภ และนางการดาภามุ่งถิ่น ทายาทมรดกของนายสมัครต้องร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายให้แก่กรุงเทพมหานคร กรณีที่นายสมัครกระทำความผิดเกี่ยวกับการจัดซื้อรถเรือดับเพลิง หลังปปช.ชี้มูลความผิดว่าร่วมกันกับบริษัทสไตเออร์เดมเลอร์ พุกสเปเชียล ฟาซอยจำกัดของประเทศออสเตรเลียกำหนดราคาซื้อขายให้สูงเกินจริง โดยศาลปกครองสูงสุดให้เหตุผลว่าเมื่อนายสมัครเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกรุงเทพมหานคร และเป็นผู้มีอำนาจอนุมัติสั่งซื้อจึงควรต้องรับผิดต่อกรุงเทพมหานครในอัตราร้อยละสามสิบของมูลค่าความเสียหายจากเงินจำนวน หนึ่งจุดเก้า พันล้านบาท คิดเป็นเงินที่ต้องรับผิด ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าแปด ล้านบาท และเมื่อความรับผิดอันเกิดจากการกระทำละเมิดของนายสมัครต่อผู้ฟ้องคดีเป็นความรับผิดเกี่ยวกับทรัพย์สินเป็นเงินไม่ใช่ความรับผิดซึ่งตามกฎหมาย หรือว่าโดยสภาพแล้วเป็นการเฉพาะตัวของนายสมัครผู้ตายโดยแท้ ดังนั้นทายาทโดยธรรมของนายสมัครทั้งสามคนจึงต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นเงินจำนวนดังกล่าวให้แก่กรุงเทพมหานคร โดยไม่เกินกว่าทรัพย์มรดกที่ตกทอดได้แก่ตน ตามมาตรา หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ และมาตรา หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์จึงพิพากษาให้ทายาทโดยธรรมของนายสมัครทั้งสามคนรับผิดชอบชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจำนวน ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าแปด ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ สาม ต่อปี หรืออัตราดอกเบี้ยใหม่ที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกา บวกด้วยอัตราเพิ่มร้อยละ สอง ต่อปี นับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จโดยให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนภายใน หกสิบ วันนับแต่วันที่คดีถึงที่สุด ทั้งนี้หากคดีที่กรุงเทพมหานครฟ้องบริษัทสไตเออร์ต่อศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศขอให้เพิกถอนสัญญาซื้อขาย เรียกทรัพย์คืนโดยศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้คู่กรณีกลับคืนสู่ฐานะเดิม หรือคณะอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศของ ไอ ซี ซี มีคำวินิจฉัยชี้ขาดให้คู่กรณีตกลงกันด้วยดีทำให้ค่าความเสียหายลดลงเพียงใด ก็ให้ทายาทโดยธรรมของนายสมัครทั้งสามคนรับผิดชอบตามอัตราส่วนตามที่ศาลกำหนด ให้นายสมัครสุนทรเวชรับผิดชอบเพียงนั้น แต่ต้องรับผิดไม่เกินทรัพย์มรดกของนายสมัครสุนทรเวชที่ตกทอดแก่ตน และให้คืนค่าธรรมเนียมศาลบางส่วนตามส่วนของการชนะคดีในชั้นศาลปกครองกลาง และในชั้นศาลปกครองสูงสุดแก่กรุงเทพมหานคร
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ